ไปกลางแลนตรงวิสานู่นไปกลางแลนกลางน้ำนู่นไปนุก วิสามีกี่คน เมื่อกี้บอก4ไม่ใช่เหรอทำไมมา3เองอะ
พอนกลางโซนอยู่พอนกลางเยอะแยะเลย
พอนกลางนะโอเคเดี๋ยวไป โอเค ว่าแล้ว hunter หาย hunter รู้หน้าที่นะแถบเองนะ โอเคนะต้องดูแลอย่างนี้นะครับตรงนี้เขาจะกระโดดไปได้มากที่สุดเพราะเรามี hunter คนเดียวเรากันไม่อยู่บ้านนี้จะเป็นบ้านความหวังเรานะ อ่ะไนท์เดินตามผมมาตัวอื่นไม่ต้องเดินตามมาไนท์มาที่หินเร็วไนท์ขึ้นหิน เดี๋ยวผมจะนับดูเวลาที่ว่าไนท์ไหวแค่ไหน อันนี้ ต่อยควายนี้ ต่อยพม่านี้ใช่ แดนปะ ต่อยหรือว่าต่อยหมาเนี่ย
ต่อยหมาไม่ใช่แดนนั่นไอ้นะคณิษฐา
โอเคคณิษฐากับต่อยหมาอยู่คุมกันแล้วกันครับเอาเดี๋ยวผมดูนะว่าใครเฉาะได้เวลาอะไรไหนมาครบยังครบหมดยัง โอเคนะ เดี๋ยวเติมเลือดให้หน่อยครับ แซนหินให้หน่อย แซนหินสัก 2-3 ที ลองดูอันนี้ผมขอวัดดูมีดไนท์เฉยดูใครมีมีดอะไรบ้างไอ้เติ้งไปไหนเนี่ยไอ้เติ้งอ่ะ
เฮ้ยผมมานั่งคุยกันหน้าห้องหินไอ้ที่พวกนี้ นี่ไงไอ้วาลคอร์ดเนี่ย
นั่นไงอ่ะเดี๋ยวเตรียมนะครับเดี๋ยวผมจะลองนับนะ3 2 1ฟันเลยลุมฟันลุมฟัน ดูเวลาดิเช็คเวลาหน่อยครับ16 16